ไปเตยล้านเนี่ยก็ได้หลายก็มูแล้ว อีหลี
ปีเดียว
ออกไปบ่มีผู้ใด
อ่ะ
บ่มีผู้ใดไปเป็นหนาไปที่เป็นหยังเอาแตะเงิน
พี่น้องหัวหน้าจมว่าปีนี้ได้เตยเพลงเดียว
นั่งเก็บเอาปันเก็บ
ให้ให้ตา
อ่ะ
เอากระดาษ
อามไปกับอ้ายแม่นบ่อัน
มาแต่เคยเห็น
อาจ
ปีนี้พี่บอยออกฉากเยอะนะ
บ่เธอก็
แต่ว่า
แต่ว่าเป็นฉากเดิน
แต่ว่าเป็นเป็นตัวเดินเรื่องเลย
ปีนี้ลำเดินเดินอีหลีเดินเข้าแล้วก็เดินออก
เดินนี่ลี ได้เต้ยกี่เพลงคะ
บ่ก็สิมีแต่ข่อยกับเจ้าล่ะเดิน
อืม
เออ
นี่แหละตัวเดินเรื่องพี่น้อง
บ่นินิสัยส่วนตัวบัดไปลำแท้ๆออกงานหลายๆก็เดินคือเก่าหั่นล่ะ
อ่ะ
ย่างออกย่างเข้าเลยเขาบ่เตยอันของเจ้าของเอาสัว
เออ
ตัวได้ไหม
เออ แม่แม่กับตัวเดินที่กันตี
ฮะ
แม่ก็เดินที่กัน
กูก็เดินตะได
เดินทั้งเรื่อง
เดินนั่งเรียง
ทั้งสี่แล้ว
ไอ้พงมันอิจฉาข่อยตัวมันย้านข่อยดัง
เคลียร์เรื่อง ฮะ
อีหลีมันจิตชาล่ะ
อ่า ไอ้พงเราเป็น ไอ้พงเราเป็นคนเคลียร์สคริปต์ก่อนเตยตัวพี่น้อง
เอาไปมาเกิดเกิดการอันนั้นกันแล้วระหว่างหัวหน้ากับพงลำเพิ่น
นะ ขิงกันแล้ว เป็นจังใดแม่
เออ
เรื่องเล่ามันเป็นจังใด
ฮะ
เรื่องเล่ามันเป็นจังใด
เรื่องราวกับกันสิ้นหัวหน้าบักนั้นบักนั้นกับกันสิ้นหัวหน้าเด้
กันสิ อ่า
ย้านหัวหน้า
ว่าหัวหน้าได้เงินหลาย
ยันหัวหน้าเด่น
เออว่าหัวหน้าได้เงินหลายก็เลยกันสิ้น
เออบ่ให้เต้ยบัดนี้
เออบ่ให้เต้ย
เฮ็ดจังใดบัดนี้
บ่
ฮะ
ที่จริงแล้วนะหัวหน้าเราก็เป็นคนที่แบบว่า มันมันเขียนให้หลายก่อนก็สร้างออกงานไปบ่พอสองงานดอกเอาสูเต้ย
อ่า อ่า
เออ คันมื้อใดเสียงเสียงมาหลายๆ
ไม่ หัวหน้าเราเป็นคนให้โอกาสเด็กน้อย
บ่ <laughs> มื้อใดบัดนี้มื้อใดกันเสียงเพิ่นมาหลายๆยามเต้ยลาบุตรอาจารย์สามก่อนลวด
ฮะ เออ เออ ยังก็
ซีนเด้พี่น้องว่าแม่น
กุหลาบแดงปากโกด
เออกุหลาบ
สังเกตหัวหน้า
ฮะ
แดงปากโกดละกัน
นี่ย่ำออกฉากน้ำลูกน้องนี่
เออ
ลูกน้องเต้ยเขาฉากว่าท่านได้เบิดนี่เราจะลงไปนอนเปลี่ยนสุดอยู่ข้างหลังแล้วฉาก
จอบร้อย
ว่าสันติ
เดียวกันน่ะแม่นอีหลี
ขาขึ้นหางแล้ว
เนี่ย
ขาขากันแล้วไปเล่นโต้ซับ
ต้องเสื้อไผนี่
เอาดูแลสุขภาพ
แล้ว
เอ
เนาะคันอ้ายเป็นหยังไปนี่ไปต่อบ่ได้ไผสิเป็นหัวหน้า
องานหลายๆ หัวหน้ามีคนเดียวเด้ คือ
เออ
ขันจังพิธีกรจังสีมันกัดสามารถมีคนเปลี่ยนได้จังสีแม่นบ่
คันอ้ายเมื่อยมานี่คันอ้ายไปลำนำหมู่บ่ได้ไผสิเป็นหัวหน้าให้
พิธีกรน่ะเป็นห่วงหัวหน้านะ
อะ อ่ะ
เออแล้วเป็นห่วงหัวหน้าแล้วก็เลยจังซี่
จ้า เออ
เออพี่
<laughs> โอ้ เออเอาลองดู โอ้ยพี่น้องกว่าสิ
งาน
กว่าสิจัดสคริปต์อัน
งานสิหลาย งานสิหลายสิหน่อยก็ขึ้นอยู่กับบอสแม็กนี่แหละปะนี้
เออ กว่าสิจัดสคริปต์เตยลงตัว พี่น้อง เขาก็เฮ็ดอุปกรณ์ไปพร้อมแล้วก็เคลียร์เคลียร์สคริปต์เต้ยด้วยนะคะแต่ว่าเคลียร์ไปเคลียร์มาไอ้พ่องยังบ่แล้วเจ้า เจ้ามาอธิบาย บ่แล้วอีหลี บ่แล้ว
บ่ได้กันซีน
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 บ่ย่านอ้ายแล้วร้อยเครียดติ
ห่วงสุขภาพหัวหน้าหัวหน้าเราพักผ่อน
แล้วบ่ลอยเราเขียนอยู่แล้ว
<laughs> ไอ้ปอน
เราบ่เห็นแล้วบ่ตีว่าเกินค่ากันสิ้นแล้วแล้ว
เออ แต่ว่าแต่ว่าหัวหน้าเราออกเกือบสุสากเลยเด้
แม่นเราเราออกทุกฉากอีหลีหัวหน้าเป็นห่วงเรา
เราคือได้เตยก่อนเดียวบัดนี้
โอ้ย
เราเลยเตยหลายก่อนอยู่เราบ่ซื้อ
ฉากใดมีมาไล่แล้วก็บอกกันเลยดอกจอบร้อยปากโกด
แม่นอยู่บ่ ปวน
ลูกน้องเตยเป็นหยังเรานั่งเอามาไล่อย่างเดียวไหม
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาโลดลูกน้องแต่ละคนมีแต่คนคุณคุณ เอาอัน พี่อาร์ตออกจากน้ำโมบ่นี่
นางเอกไผเสียงไหลเสียงเลยเตรียมตัวรวด
ฮะ
ตายสุวรรณันท์
นมอาร์ตมาเพื่อฆ่านางเอก
ตายสุวตายสุวรรณันท์เจ้าอย่าป่วยเด้อ
น้องแนนวัญญาพรน้องไปอัน
ว้าเต
อัน
น้องตาย
แถมด้วยเจ้า
นนมอานเราได้สุก่อนเด้อ
บ่ได้เด้เด้ เออ
ก่อนไผอะนะ
น้องนอนหนาวสาวไทย
ธนเดชถ้าอย่าป่วยเด้อ
แอน
เออ วินาฤบดินทร์จังสิอย่าหาป่วยเด้อจ้า
น้องแดง น้อง น้องแดง น้องแดงว่าได้ทอง
แม่ แม่เขาว่าให้เจ้า เขาว่าให้เจ้า
อิหยัง
เขาว่าให้เจ้า เขาว่าให้เจ้าหุ่น
ว่าหยังบ่ได้ยิน
น้องแดงว่าได้ทองเดียวน้องอาร์ตขึ้นว่าอะไรเมื่อคืนนี่
เอออีหลีแล้วก็บ่ได้
นมอานเราได้เราได้ของสุคน แต่ว่าของน้องแดงเรายังบ่ได้ว่าซั่น
ไม่เธอเธอต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเธอฉันบอกไปแล้วว่าฉันกลัวฉันไม่มั่นใจเพลงนี้ แต่เธอยืนยันที่เธอจะเอา
เอาแล้ว
เออเพราะฉะนั้นเธอต้องรับผิดชอบ
เอาแล้ว
เพราะฉันบอกแล้วฉันไม่มั่นใจ
เกิดสงครามแล้วพี่น้องโอ้ยแล้วบ่น้อ
แล้วก็ว่ามันว่ามั่นใจแตะมือมือบ้านมือก้อนฉันบ่มั่นใจตลอดไปเลย
แล้วบ่น้อ <laughs> เอาเอาเอาเป็นว่าพี่น้องรอติดตามวันที่ ยี่สิบเอ็ด เปิดวงนะคะ รอให้กำลังใจแล้วก็
เอาอีหลีเด้
ให้กำลังใจบอดนำ
<laughs> เสียบ่แม่บ่เคยแบบ
เพิ่นยางไปเบิ่มเบิ่มทั้งคุณแล้ว
เป็นอย่างอย่างปานนี้เสีย
เพิ่นว่าไอ้พงเขียนก่อนเต้ยเพิ่นก่อนเดียว